บ่อนการพนันบานเป็นดอกเห็ดในยุคนี้ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองได้สั่งย้ายผู้กำกับสน.โคครามเข้ากรุเส้นนักเลงคุมบ่อนอุ้มนักพนันรีดเงินห้าล้านบาทหลังเข้าไปเล่นแล้วชนะบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานี้เอง
มีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักนี้เรียกผู้เสียหายไปคุย แล้วก็บอกว่าคุยกับเจ้าของบ่อนแล้วนะ วันนั้นน่ะเราโกงเขาจริงเปล่า ถ้าไม่โกงทำไมถึงเล่นได้ตลอดเลยเพราะอะไร ผมถามว่าท่านมีหน้าที่อย่างนั้นเหรอ ท่านรู้เห็นเป็นใจอะไรกับบ่อนหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าเราเนี่ยโกงเขาเอาเอาโทรศัพท์สแกนไพ่เขามันก็อุ้มเราไปมันจะฆ่าเราเนี่ยมันก็ไปรีดเงินอย่างเงี้ยนะคนหน้าเสือสามคนผู้จัดการคนสี่คนคนคุมอีกสี่ห้าคน แล้วใครจะโกงได้คนเนี่ยแต่คนของเขาก็สิบคนแล้วกลุ่มเราเนี่ยเล่นกันแทงกันเป็นแสนๆเขาก็เป็นพวก วี ไอ พี เล่นกันเยอะพอเอาโทรศัพท์เข้าได้เราก็มาโอนตังค์นะเพราะเราต้องโอนกันแทงทีนึงบางทีห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเงี้ยเราต้องโอนตังค์เล่นกันต้องเราต้องแลกเป็นชิปอย่างนี้มาถึงจะเล่นได้เราไปแลกมันมา แลกมันมาห้าหมื่นแล้วของเราค้างยังค้างอยู่สามหมื่นแปดเนาะ
ฮะ
ยังอยู่สามหมื่นแปดยังแลกมันคืนไม่ได้อะ
ครับ
แต่เราเงินสดไปแลกมันมาห้าหมื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิงหาคมทำไมถึงเพิ่งมา
ก็ไม่กล้ากลัวมันขู่ฆ่าไม่ก็ไม่กล้าเราไม่กล้าเราเราก็กลัวลูกเมียมีหลานมีใช่ป่ะเราก็กลัวถ้าเราแจ้งมันเนี่ยเราต้องทะเลาะตำรวจด้วยตำรวจก็ต้องย้ายห้าโรงพักใช่ป่ะแล้วก็ทุกทุกบ่อนนะเต็มกรุงเทพเนี่ยนักเลงบ่อนเนี่ยเยอะใช่ป่ะและตำรวจก็ต้องทะเลาะตำรวจอีกไง วันดีคืนดีตำรวจที่ย้ายไปตกบ้านเราเราไม่ตายเหรอก็ตำรวจที่ไหนก็บอกไม่มีบ่อนบ่อนจะเท่าไหร่กรุงเทพมีเป็นร้อยจะมา กรุงเทพมีทุกทุกเขตจะเอาสักกี่บ่อนนะชี้ได้เลย ตรงนั้นก็สองบ่อนแล้วตรงใกล้ๆก็สองบ่อนแล้วติดกับโรงพักก็สองบ่อนแล้วจะไม่มีได้ไง
ยี่สิบเก้า ตุลาคมได้มีรายงานว่าพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองได้ลงนามหนังสือคำสั่งที่ สามสี่หนึ่งทับสองห้าหกห้า ระบุว่าเรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการตามคำสั่งกองบังคับการตำรวจนครบาลสองที่ สามสองศูนย์ทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องยกเลิกและแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีปรากฏข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก เพจสไว้สายใหม่ต้องรอดข้อความว่าฮะบ่อนใหญ่ย่านเลียบทางด่วนรามอินทราปล้นเซียนพนันจับมัดถุงดำคลุมหัวอุ้มซ้อมรีดเงินห้าล้านเหตุเกิดที่บริเวณภายในอาคารไม่ทราบเลขที่ซอยรามอินทรา สี่สิบ แยก ยี่สิบเจ็ด แขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสน.โคกครามเพื่อให้การบริหารงานในภาพรวมของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเรียบร้อยสมตามความมุ่งหมายของทางราชการดังนั้นอาศัยตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม จึงให้พันตำรวจเอกศรีจันทร์เฟื่องสังผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโคกครามไปปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองโดยขาดจากตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองมอบหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงสั่งณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนอกจากนี้ยังให้พันตำรวจเอกเรวัตจิตเอื้อผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโคกครามเอาอีกแล้ววิธีการเดิมๆตำรวจผู้น้อยหลับตาข้างเดียวหรือแซงทำเป็นมองไม่เห็นความผิดความน่าสงสัยในการสืบสวนสอบสวนแทนที่จะลากไส้ให้ไปถึงนายใหญ่แต่กลับย้ายเข้ากรุไปอยู่ใกล้ๆมือรอวันดีคืนดีมีโอกาสกลับมายิ่งใหญ่มาอีกครั้งแล้วก็ลืมเรื่องเก่าๆไปสืบจากข่าวรายงาน
มีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักนี้เรียกผู้เสียหายไปคุย แล้วก็บอกว่าคุยกับเจ้าของบ่อนแล้วนะวันนั้นเราโกงเขาจริงเปล่าถ้าไม่โกงทำไมถึงเล่นได้ตลอดเลยเพราะอะไรผมถามว่าท่านมีหน้าที่อย่างนั้นเหรอท่านรู้เห็นเป็นใจอะไรกับบ่อนหรือเปล่านักพนันเหล่านี้ที่มาตรงนี้คุณเองก็ผิดที่มาเล่นพนันเพราะนั้นคุณต้องถูกดำเนินคดีด้วยส่วนคนที่ก่อเหตุกับคุณเอาถุงดำคลุมหัวกระทำการก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะครับวันนี้ไม่ต้องมาพูดถึงว่าโกงไม่โกงพูดถึงพฤติกรรมที่ก่อเหตุพูดถึงการเปิดให้มีบ่อนเรื่องนี้สำคัญกว่าฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถ้าสน.โคกคามเอาไม่อยู่นะครับท่านต้องพิจารณาผู้บริหารของสน.นี้ด้วย มันปล่อยให้เกิดเหตุแบบนี้ได้ไงเดือนกว่ากับการแจ้งความทำไมจัดการปัญหานี้ไม่ได้